อันนั้นครับ
ทำไหนให้มันจากไหน
ผมอยู่หนองคายนะครับ หลายฉบับนะครับ
อย่าเพิ่งออกนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีขยาย
ครับครับกันคุณภาพ ลองไม่ออกมา ลอง
ไม่เห็นเลยเอา
พี่มาเลยใช่ไหมไหนฮะ ลองลองกัน
พี่น้อยไปซื้อกาแฟมาเลี้ยงมั้งอ่ะ
มีว่าล่าเราไปหนีเลยเห็นเรา
ก็สับได้ขึ้นแล้วนะไม่น้อย
นี่สิ
พี่น้อย
นะครับตอนนี้ นายอะไรอยู่ครับใคร
ไปเอาไปเอามายังไง
เปลี่ยนที่มารับ เอามามา
เอาเอาที่เหลือด้วยป่ะโอเคโอเค
ที่มาขอเตะ
มามามา
ขอบคุณครับเอาไอ้ที่
ครับ
ครับ